ของชีวิตว่า 5 ข้อเราต้องพิจารณาอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุ ภิกษุณี หรือภิกษุสามเณรพุทธบริษัท ผู้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จะต้องพิจารณาเนืองนิดอยู่ว่า 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เพราะทุกวินาทีในชีวิตมันกำลังหมุนไปเปลี่ยนแปลงไปกับโลก โลกก็คือสิ่งที่อยู่ภายนอก เรียกว่า โลกโลก เช่นแผ่นดินภูเขาแม่น้ำ พระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาว เหล่านี้เรียกว่าโลกภายนอก ส่วนอากาศ ที่เวิ้งว้างนี่ก็เรียกว่าอากาศโลก แต่เราท่านนี้เป็นสัตว์โลก <coughs> ที่มาอาศัยอยู่ในโลก อาศัยอยู่กับอากาศโลก ก็เลยเป็นสัตว์โลก สัตว์โลก อาศัยโลก ซึ่งหมุนรอบตัวของมันเอง และ สัตว์โลกก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่กำลังหมุนไป กับตัวของมันเองด้วย เพราะเป็นสังขาร เรียกว่าสังขารโลก สัตว์โลก สัตว์โลกก็คือสัตว์สังขาร อากาศโลกก็เป็น สังขารเหมือนกัน เพราะไม่มีสังขารใดที่ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่มันปรุงแต่งประชุมกันขึ้นมาเรียกว่าสังขาร สังขารทั้งปวงนี้มันไม่เที่ยง เมื่อมีความเกิดเป็นเบื้องต้น จะต้องมีความทรุดโทรมหรือว่าแก่ชรา ในท่ามกลาง แล้วก็แตกสลายหรือว่าตายในที่สุด เพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาอยู่ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ความแก่ที่ปกปิดก็คือความแก่ทุกขณะที่มันกำลัง เปลี่ยนแปลงไปตามโลกอยู่ คือลมหายใจเข้าก็เปลี่ยนแปลงลมหายใจออกก็เปลี่ยนแปลงนี่ว่าแก่ไปลากไป พร้อมกับวินาทีของเข็มนาฬิกาที่หมุนไปกับโลกที่กำลังหมุนไปนั่นเองนี่เรียกว่าแก่ชั่วคราวหรือแก่ปกปิด ส่วนความแก่ชราที่ไม่ปกปิดหรือเปิดเผยก็คือภาวะของ ผมงอก หนังเหี่ยว ฟันหลุด หลังโกง เดินโง่ๆเงินๆ นี่เรียกว่า ธรรมชาติที่เป็นธรรมดา และก็ไม่ใช่เรา แต่เป็นสังขารที่โลกเรียกว่าเป็นเรา แท้ที่จริงเราไม่มีในสังขารนั้น เพราะมันเป็นเพียง กาย หรือเป็นเพียงสิ่งที่ประชุมกันชั่วคราว จึงชื่อว่าสังขารนี้ มีความแก่ชราทรุดโทรมเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ทรุดโทรมไปได้ ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้จะมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาว จะทำให้ อกุศลธรรมคือความโลภโกรธหลงมันมาก พอกพูนมากขึ้น ถ้าพิจารณาบ่อยๆจะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ แม้การพิจารณาถึงความแก่เป็นธรรมดา นี่คือข้อที่หนึ่งนะ ที่เราต้องพิจารณาทั้งวันทุกวัน จะได้ไม่ทุกข์เมื่อต้องแก่จริงๆ <coughs> สอง มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยเจ็บไข้ไปได้ เพราะถ้าไม่พิจารณาถึงความเจ็บป่วยเจ็บไข้ก็จะมัวเมาในความไม่มีโรค เมื่อมัวเมาในความไม่มีโรค ก็จะประพฤติอกุศลธรรม คือกายทุจริตชอบฆ่าชอบลักชอบประพฤติผิดในกาม วจีทุจริตชอบพูดเท็จชอบพูด คำหยาบพูดยุยงให้คนทะเลาะกันแตกความสามัคคีกันพูด เพ้อเจ้อพูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อวจีทุจริตเกิดขึ้น มโนทุจริตคือโลภอยากได้โกรธอาฆาตพยาบาทแล้วก็เห็นผิดว่า บาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป สัตว์นรกไม่มีภูตผีปีศาจไม่มีเปรตอสุรกายไม่มีเทวดาพรหมไม่มี พระพุทธเจ้าไม่มีคุณของบิดามารดาไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีตายแล้วก็สูญ น่าจะทำให้เกิดอกุศลธรรมอันลามก ทุจริตและจะทำให้ชีวิตหมุนไปสู่ความผิด เพราะต้องคิดถึงความ เจ็บไข้เป็นธรรมดา จะได้ ไม่มัวเมาในความไม่มีโรค เมื่อนั้นก็สามารถ กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่ ไม่มีโรคคือไม่มีความทุกข์หรือไม่มีกิเลสตัณหานั่นเองได้ อนุสัย เครื่องนอนดองทั้ง7ประการ คือเครื่องนอนดองคือกามความพอใจในรูปเสียงกลิ่นสัมผัส ที่ว่ากามราคานุสัย ปฏิฆะ ซึ่งเป็นเครื่องนอนดองคือความขัดเคือง ก็จะหมดไป ทิฏฐิความเห็นผิดว่าเที่ยง ก็จะหายไปเพราะมันไม่เที่ยง เห็นผิดว่าเป็นสุขก็จะหายไปเพราะมันเป็นทุกข์ เห็นผิดว่าเป็นเราก็จะหายไปเพราะมันไม่ใช่เราที่แท้จริง แล้วก็ความสงสัยลังเลใจซึ่งเป็นเครื่องนอนดองเรียกว่าวิจิกิจฉาก็จะหายไปว่า โอ้แท้ที่จริงมัน มีจริง นรกมีสวรรค์มี พระพรหมมี ภูตผีปีศาจมี ตัวสัตว์ที่ผุดเกิดเองมีบุญมีบาปมี ทำดีดีทำชั่วชั่วไม่ใช่ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีทมไป นะจะมีความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็จะละความถือว่ามีเราออกไป ที่เป็นเครื่องนอนดองอยู่ในใจ จะละความเพลิดเพลินพอใจในความมีความเป็นและความหลงเรียกว่าอวิชชาซึ่งเป็นอนุสัยที่ ลึกที่สุด ในแก่ความไม่รู้ในอริยสัจไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ไม่รู้ธรรมที่ดับทุกข์ไม่รู้ในทางออกจากทุกข์ เครื่องนอนดองทั้ง7ประการนี้สามารถ หลุดออกไปถอนออกไปได้เพราะพิจารณาถึงความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เมื่อเวลาเจ็บไข้ก็จะได้ไปเป็นทุกข์ขึ้นนะ สงบแม้ในความเจ็บป่วยนี่ข้อที่2ข้อที่3ต้องพิจารณาอยู่ดังนี้ว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ หรือความตายเป็นธรรมชาติของสังขาร หรือของชีวิตที่เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องตาย นะความแก่ความตายมาจาก ความเกิดนั่นเองหรือว่าความเกิดเป็นปัจจัยทำให้มีความแก่ความตายความแก่ความตาย มา จากความเกิด ถ้าไม่มีความเกิดสักอย่างเดียวความแก่ความตายไม่มี เพราะการพิจารณาถึงความตายเป็นธรรมดาว่าเพราะมีสังขารจึงต้องมีความแก่ความตายอย่างนี้ เป็นธรรมดาถ้าไม่คิดถึงเรื่องนี้ไม่พิจารณาถึงเรื่องนี้จะมัวเมาในความมีชีวิตอยู่จะเมาชีวิตนั่นเอง ที่ความตายก็มีสองลักษณะคือตายชั่วคราวคือความเกิดความตายของ ชีวิตที่กำลังอาศัยลมหายใจอยู่ชั่วคราวนี้เองหายใจเข้าเกิดตายหายใจออกเกิดตาย ชีวิตอาศัยสิ่งนี้คือลมกับจิต ซึ่งเป็นธาตุลมแล้วก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟประชุมกันอยู่ โดยอาศัยธาตุลมเข้าไป รวมกันไว้ประชุมกันไว้แล้วก็มีจิตมาอาศัยอยู่ พันธาตุเหล่านี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดตายเกิดตายเกิดดับอยู่ชั่วคราวแค่นั้นเอง ไม่มีเราไม่มีของเราที่แท้จริง ก็เห็นว่าแท้ที่จริงมันไม่มีเราเกิดเราตายมีแต่ ธาตุทั้งสี่เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ ถอนความยึดมั่นมาเป็นเราเสียได้ เมื่อนั้นตายก็สงบได้ หรือไม่เมาชีวิต จะทำให้พิชิตความทุกข์ได้ แล้วข้อที่สี่ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เป็นธรรมดาไม่มีใครจะพลัดพราก เกิดมาแล้วไม่มีการพลัดพรากไม่มีต้องคิดถึงเรื่องนี้เพราะ เมื่อสิ่งใดมันเกิดมาแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ จะบอกว่า ขอสิ่งที่มีอยู่จงอย่าได้พลัดพรากเลย ขอเราอย่าได้แก่เลยปรารถนาได้แต่ต้องแก่ ขอเราอย่าได้เจ็บป่วยเลยปรารถนาได้แต่จะไม่ได้เพราะต้องป่วยขอเราอย่าได้ตายเลยปรารถนาได้แต่จะต้องตาย ขอทรัพย์สมบัติหรือชีวิตอย่าได้จากกันเลยอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติเหล่านี้เลย ปรารถนาได้แต่ทุกชีวิตไม่ได้ตามความปรารถนาเพราะต้อง จากทรัพย์สมบัติ จากสิ่งที่เรารักได้ ถ้าพิจารณาอย่างนี้ได้เมื่อเวลาที่ต้องจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โอ้มันเป็นธรรมดาจะได้ มีจิตใจสงบเป็นธรรมดาไม่เป็นทุกข์ นี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณาข้อที่ 4และข้อที่ 5พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะต้องพิจารณาว่า เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตามจักต้องได้รับผลของกรรมนั้น นี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณาเพราะสิ่งใดที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตก็ชื่อว่านั่นเป็นผลแห่ง กรรมเก่าเหมือนกัน นะ เพราะชีวิตของทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วเนี่ย พระเจ้าตรัสไว้ว่า 1. กรรมเก่า 2. กรรมใหม่ กรรมเก่าคืออะไร ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ กำลังสวยเวทนาคือสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้าง อันสำเร็จแล้วด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งของความรู้สึกหรือเวทนาทั้งหลายนี่คือกรรมเก่า พันตาหูจมูกลิ้นกายใจของทุกชีวิตที่มีอยู่นี่แหละ ที่กำลังสวยสุขทุกข์เฉยอยู่ทุกวันทุกเวลานี่แหละคือ ผลของกรรมเก่า ที่เสวยสุขก็คือผลของกุศลกรรม ที่เสวยทุกข์ก็คือผลของอกุศลกรรมหรืออกุศลวิบาก มีกุศลวิบากแปลว่าผลของการทำดีจึงมีผลให้เกิดความสุข ผลของการกระทำชั่วทำให้มีผลแห่งความทุกข์ ทีนี้ อย่างหนึ่งก็คือเฉยๆคือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นที่ตั้งของเวทนาสำเร็จแล้วด้วยเจตนาที่มีชีวิตอยู่นี้คือกรรมเก่า ใน นวกรรมังที่พระเจ้าตรัสไว้นะ ว่าในเรื่องของกรรม ทีนี้ กรรมใหม่เป็นอย่างไรนะปุราณกรรมังแปลว่ากรรมเก่านะปุราณกรรมังแปลว่ากรรมเก่ากรรมใหม่คืออะไร ก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุกชีวิตกำลังทำกำลังพูดกำลังคิดอยู่นี่คือกรรมใหม่ เป็นทั้งกุศลและอกุศล ถ้าบุคคลใด มีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นว่าทานไม่มีผลก็ไม่ให้ทานก็เป็นอกุศลกรรมทางใจ ทางกายด้วย มาจากใจ เห็นว่าผลแห่งการบูชาไม่มีก็ไม่กราบไหว้บูชานี่ก็เป็นอกุศล เป็นความเห็นผิด ที่เป็น ผลทำให้กายนั้นประพฤติผิดวาจาก็พูดผิด เห็นว่าการสังเวยไม่มีก็ไม่เส้นสงสังเวย เห็นว่าผลแห่งการทำดีไม่มีทำชั่วมี คิดว่าทำดีเป็นทำชั่ว ทำชั่วเป็นทำดี หรือบุญเป็นบาป บาปเป็นบุญ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว นั่นก็เป็นอกุศล เห็นว่าโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี เห็นว่าคุณของพ่อไม่มีคุณของมารดาไม่มีก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ เห็นว่าสัตว์ที่ผุดเกิดเองไม่มี เช่นสัตว์นรกภูตผีปีศาจเทวดาพรหมไม่มี เห็นว่าพระพุทธเจ้าผู้กระทำให้แจ้งโลกนี้โลกหน้าเข้าถึงอยู่ไม่มี เมื่อมีความเห็นผิดทางใจอย่างนี้เขาย่อมคิดผิด คือคิดที่เป็นอกุศลซะมากกว่า เพราะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ต้องคิดแบบผิดๆ พูดก็ต้องพูดผิดทีนะ พูดเพื่อพูดเท็จ